มาดูกันต่อครับตลาดหุ้นไทยสัปดาห์หน้าน่าติดตามทีเดียวแนวโน้มน่าจะเป็นไปในทิศทางใดผมคุยกับคุณถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบล.เคที ซีมิโก้นะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีพี่หนอมครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
หลายคนคงจับตาไปที่ธนาคารกลางสหรัฐค่ำคืนนี้น่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ ภาพใหญ่ถ้าพูดถึงปัจจัยแวดล้อมหรือปัจจัยภายนอกนะครับก็เรื่องของคืนนี้ก็จะน่าสำคัญที่สุดจริงๆมันมีตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาจะประกาศด้วยคือ US GDP
ครับ
ซึ่งถ้าตัวเลขออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็คือโตน้อย 1% นิดหน่อยเนี่ย ผมเชื่อว่าโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย จะมีน้อยลงแต่ว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่อย่างที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่า เนื่องจากว่าเฟดชุดนี้จะแตกต่างจากชุดอื่นๆชุดอื่นๆเนี่ยเขาจะมีความชัดเจนว่าถ้าเขาพูดอย่างไรเนี่ยมันก็จะไปทางนั้น
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าอันนี้มันเสียรางวัลตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อืม
คือพูดไปเนี่ยไม่ค่อยได้ทำตาม
อืม
สิ่งที่ตัวเองบอกมันก็นำมาสู่ว่าทุกๆไตรมาสจะต้องมานั่งลุ้นดูว่าเขาจะพูดอะไรแล้วเขาจะทำตามที่เขาบอกหรือเปล่า
เออ
มันก็เลยทำให้ตลาดมันเป็นลักษณะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา
ครับ
ก็เหมือนครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ ธงที่ทางเขาเรียกว่าเฟดตั้งเอาไว้ซึ่งถ้าเราจำได้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็ตั้งธงไว้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อยก็คือตอนแรกที่อยู่ใน
ครับ
ประมาณการอยู่2ครั้ง
อืม
นั้นผมเชื่อว่าครั้งนี้ธงเขาตั้งไปแล้วก็คือว่าต้องขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าจะขึ้นเนี่ยก็จะมีว่าช่วงไหนในช่วงนี้จากนี้ไปก็จะมีกันยาพฤศจิกาธันวา
ครับ เออ
พฤศจิกาคงไม่ใช่อยู่แล้วเพราะเลือกตั้ง
ครับ
ของอเมริกานะครับก็มีอยู่2ช่วงคือกันยากับธันวา
อืม
นะครับตอนแรกตลาดดูจากตัวเลขเศรษฐกิจที่โตแค่ 1% เนี่ยเงินเฟ้อก็ไม่ได้ขยับขึ้นมากเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนมองว่าน่าจะเป็นมีนาปีหน้ามากกว่า
เออเออใช่ใช่
นะครับนั่นก็ทำให้ตลาดหุ้นขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเลยเงินก็ไหลเข้าทางเอเชียอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าปรากฏว่าที่ผ่านมาไม่น่าเชื่อว่าประธานเฟดหลายท่านนี่ออกมาสนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งอันเนี้ยมุมมันเหมือนกับเปลี่ยนไปเลยถ้าเราไปดูเนี่ยเหมือนกับว่าเดิมเคยพูดข้างซ้ายแล้วนี่ออกมาพูดข้างขวา
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสำคัญที่เยเลนจะคืนพูดคืนวันนี้มันมีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรทีเดียว
อืม
ผมคิดว่าถ้าธงง่ายๆนะครับถ้าเฟดอยากจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นธันวาเนี่ย เขาต้องมีการพูดชี้นำก่อน
ครับ
ปกติเฟดจะไม่ค่อยลักษณะที่
ตุ้มตามตุ้มตามขึ้นมานะ
ตุ้มตามตุ้มตามแต่อย่างที่ผมเรียนเดาใจไม่ค่อยถูก เพราะว่าถ้าไปพูดธันวาเวลาขึ้นปุ๊บมันไม่มีนัยยะแล้วทุกคนคาดหวังไปแล้ว
<laughs> อ่าใช่
แต่ถ้าขึ้นพฤศจิเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือเนื่องจากว่าโพลตอนนี้มันมีแค่จากเดิมจริงๆต่ำกว่า50ตอนนี้ขึ้นมา50กว่านิดหน่อย
ครับ
มันก็จะมีโอกาสที่ตลาดหุ้นจะ correction
อืม
ได้ค่อนข้างจะเร็วอันนี้คือสาเหตุที่ต้องระวังว่า
ครับ
ถ้าตลาดหุ้นมีการปรับลงเนี่ยมันจะลงได้ค่อนข้างจะ มีนัยยะทีเดียวอย่างน้อยผมคิดก็คือ30ถึง40จุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ตกเพราะว่ากลัวว่าฝรั่งจะขายทั้งที่เขาอาจจะยังไม่ได้ขาย
อ๋อ
นะครับตกเพราะว่าก็คือฝรั่งที่เขาจะ adjust port เนี่ยถ้ามีเจ้าใหญ่ๆเจ้าสองสามเจ้าเนี่ยปรับทุกคนก็ต้องปรับตาม
ฮะ ครับ
เพราะว่าราคาที่ขายตอนนี้มันมีกำไรมากกว่าถ้าไปขายช่วงข้างล่างที่ลงถูกไหมครับ
ครับใช่
มันก็จะมี panic sell ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าลงก็จะลงได้เยอะทีเดียวนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ช่วงสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยมันเหมือนกับตื้อๆ ไม่รู้จะไปขึ้นดีหรือจะเอาจะลงดีกราฟที่เราดูตอนนี้ก็จากตัวคล้ายๆกับตัว M มันก็กลายเป็นตัว W ขึ้นมาแล้ว
อืม
ซึ่งอาจจะเป็น3หัวก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะ
อืม
confirm ว่าลงก็ลงได้เยอะขึ้นก็ขึ้นได้เยอะเช่นเดียวกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่มีหุ้นอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ predict ลำบาก โอกาสแต่ว่าถ้าดูจากโอกาสสัญญาณจากทองคำสัญญาณจากอะไรเนี่ยมันเริ่มเห็นว่า
ครับ
ผมว่าเยเลนจะพูดเศรษฐกิจน่าจะ มีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยได้มากกว่า
อือฮึ
อันนี้ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็คือ ซึ่งคงไม่ทันแล้วเพราะว่าตลาดปิดไปแล้วเนี่ย
<laughs>
เราก็คงจะต้องมีการถือเงินสดเพิ่มไว้เผื่อกรณีที่มีการปรับลงมาก็จะเป็นสัญญาณซื้อที่ดีนะครับนั่นคือภาพใหญ่
ครับ ครับ
นั้นกรอบถ้าลงเนี่ยก็ 30-40 จุดก็ 1,500 ก็ยังเป็นแนวรับเช่นเดิมแต่ว่าถ้าไม่ได้พูดถามว่าจะมีอะไรเป็นปัจจัยบวกไหม
อืม ครับ
พอดีเรามี Thailand Focus พอดี
อือฮึ
ช่วงกลางวีคนะครับ
อ่า
แล้วก็รอบนี้เท่าที่ฟังจากที่ทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะคุณเกษราพูดรวมถึงทางภัทรพูดเนี่ยก็มีผู้จัดการกองทุนซึ่งเป็น senior fund มาค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกแล้วก็
อ๋อ
ถ้ามองจากตัวของเม็ดเงินที่ฝรั่งไหลเข้ามาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับก็ยังเป็น Active Fund Active Fund คือไม่ใช่ fund ประเภทที่เป็น ETF หมายความว่าใส่เงินตามกองทุนนะฮะ
อืมอืม
อันนี้เป็น fund ที่เขาดูเองแล้วก็ซื้อเองเนี่ย
ครับ
เยอะมากเพราะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นตัวที่ปรับว่าถ้าเศรษฐกิจของเรายังดีอยู่แข็งแกร่ง
ครับ
ต่อให้มีเรื่องของดอกเบี้ยอะไรก็ตามเนี่ยเขาอาจจะเป็นจังหวะซื้อของเขาก็ได้
อ่า
ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีกลุ่มที่น่าสนใจผมเชื่อว่า อย่างที่เรียนรอบนี้เขาคงมองหุ้นที่เป็นในเรื่องของ domestic ที่อาจจะมีกำลังเยอะๆเช่น
ครับ ครับ
กลุ่มตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับ consumption สินค้าที่เป็น
อืม
consumer ทั้งหลายเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นพวกแซปเป้นะครับ
ครับ
คาราบาวกรุ๊ปหรือว่าพวกที่เป็นเบอร์รี่ยุคเกอร์พวกนี้
ครับ
ก็ยังเป็นกลุ่มที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอานิสงส์เพราะว่าแรงส่งพวกนี้คือตอนนี้มันมีสามารถส่งไปขายทาง
มาหมดเลย
CLMV ก็ได้
อ่าฮะ
ภูมิภาคนี้ยิ่งโตก็ยิ่งส่งออกได้
อืม
เขาเป็น packaging ด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นเขาเรียกว่ากลุ่มแรกๆมันมีสูงนะฮะ
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าผมเชื่อว่าในกลุ่มเนี้ย
ครับ
จะเป็นกลุ่มที่ตัวแทนแทน ICT ที่ตอนนี้ขยับไม่ได้เลย
อืมอืม
พลังงานก็ขึ้นในกรอบจำกัด
อืมอืม
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งถ้าน่าสนใจก็คงจะเป็นแบงก์ในแง่ที่ว่า
ครับ
ถ้าโปรมารอบนี้มันเหลืออยู่กลุ่มไม่กี่กลุ่มแล้วที่จะซื้อได้
ใช่ใช่อืมโอเค
นะครับก็อาจจะเป็นอีกแรลลี่หนึ่งถ้ามันเบรกขึ้นไปถึงจะเบรกตรงนี้ได้ 1,350 กว่าขึ้นไปก็จะเป็น 1,300 1,370 1,380 จุดที่จะขึ้นไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือผมเชื่อว่าโดยโมเมนตัมนะครับถึงแม้ว่าจะลงเนี่ย ก็คงเป็นลงอย่างที่เคยเรียนไปแล้วว่าก็1เดือนที่อาจจะเกิด
ครับ
แต่ว่าไตรมาส 4ก็เรียนไปแล้วว่า LTF RMF เราก็อยู่
โอเค
นั้นลงทุกครั้งรอบนี้จะมีคนซื้อครับ
ได้ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับพี่หนอมครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ
ครับแนวรับนะครับสักประมาณ 1,500 จุดน่าจะรับอยู่ไม่ว่าเฟดจะออกมาทางไหนก็ตามส่วนแนวต้านด้านบนนะครับมองไกลสุดสักประมาณ 1,580 จุด